โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ก็ วันนี้พี่ก้อง kingkong ruammeme ก็จะมาเล่น Planet Coaster ตอนนี้ก็จะเป็น EP 4 และ ก็ เมื่อวานพี่ก็หลังไมค์ไปเพิ่มเติมตรงนี้นิดนึง ตรงนี้ก็คนมันจะเริ่มมาแล้วไง พอพี่ปล่อยร้านไปแป๊บนึงคนมันเริ่มเทมาทางนี้ก็ มีร้านอาหาร มี ห้องน้ำ แล้วก็มีห้องพยาบาลเพิ่มให้ แล้วก็นี่อันนี้พี่วิจัยเสร็จพอดีก็เลยใส่ไปเลย อันนี้ก็จะเป็นส่วนของโรงแรมที่พัก ก็ยังไม่ได้ปรับแต่งอะไรมากมาย ก็คือขอแค่ให้มันมีคนเข้ามาพักบ้าง เพราะว่าถ้าเราไปปรับแต่งราคาเยอะเดี๋ยวคนก็ไม่ใช้อีก โอเค อันนี้ก็รันมา มันยังไม่ได้กำไรเท่าไหร่หรอก คนต้องรอให้คนมาทางนี้เยอะๆ แล้วก็ให้มันเป็นแบบว่ามี ตัว energy เนี่ยน้อยลงเลยเดี๋ยวมันก็จะมาพักของมันเอง คือช่วงนี้มันจะมีคนใหม่ๆเข้ามาเยอะอยู่ เดี๋ยวต้องรอสักพักก่อน พอดีตรงเนี้ยพี่มีส่วนอื่นๆไง นะมีส่วนอื่นๆเนี่ยคอยแบกรับภาระตรงนี้ได้อยู่ ก็เลยไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่ ก็เลยสร้างขึ้นมาได้ เราต้องคอยดูด้วย เพราะว่าอันนี้เห็นว่ามันติดลบทีก็เอาเรื่องอยู่นะ หนักอยู่ นะเดือนที่แล้วติดลบไปตั้ง700กว่า แล้วมันก็ค่อยๆดีขึ้น ก็คือเราต้องรอสักระยะหนึ่งให้คนมันเข้ามาพักก่อน แล้วก็ พี่ก็ไปดูมาแล้ว อันไหนที่มันเป็นรถไฟ เหาะที่มัน เป็นแบบแถวยาวๆ แล้วก็ ตีลังกาทำอะไรได้ด้วย คือตัวนี้ โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะมา สร้างกันแต่อันนี้เท่อะอ๋อ อันนี้มันเป็นแบบมันยืน โอเค เดี๋ยวเราลองมาเล่นอันนี้ดูก่อน เดี๋ยวเรามาวันนี้เรามาจัด รถไฟเหาะแบบเป็นแถวนั่งยาวต่อกัน 4 ก็โอเคนะพี่ว่ามัน4ใช่ไหมมัน2 6 4 24 ถ้าสัก5ล่ะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บตรงนี้มุด พี่กลัวมันจะมุดมาไม่ได้อะ ขยับมาหน่อย ขยับมาตรงนี้นิดนึง โอเค เดี๋ยวเผื่อมันมุดตรงนี้อ้อมมาแล้วก็มุดจากทางนี้อ้อมมานี่ โอเค เดี๋ยว ลองเพิ่มแถวดูก่อน นี่ทางนี้ ถ้าเพิ่มอีก1ล่ะ มันจะได้5ไหม ยังไม่ได้ เดี๋ยวลองเพิ่มดูก่อน พี่อยากให้มันได้สัก5ไง ขบวนหนึ่งมี5ได้ไหม เพิ่มได้ไหม ไม่ได้ มันให้สูงสุดแค่4โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเพิ่มข้างหน้าให้มันมีสัก2ขบวน มันน่าจะพอดีกัน ถ้าเป็น1 2ได้2ขบวนไหม โอเค ได้2ขบวน เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวจะเอาแบบคะแนนจำๆโหดๆเลย โอเค ปุ๊บ แน่นอนเราทำมันขึ้นไปก่อน ดันขึ้น ขึ้น โอเค ขึ้น60ได้ ปึ๊บ เราเอาไปทีละ10ดู 2 3 4เอ้ย ยังไม่เท่านู้นเลย 5บอกเลยอันนี้ยังโหด <laughs> โอเค เดี๋ยวให้มันรันไปเรื่อย เดี๋ยวเราจะได้ดูค่า ปึ๊บ เอ๊ะ อันเนี้ยเราเพิ่มความเร็วได้ เดี๋ยวพี่ลองเพิ่มดู ให้มันขึ้นมาเร็วหน่อย ปึ๊บ โอเค มา ต่อ จริงๆตรงนี้เราจะต้องตรงมาหน่อยนึงนะ เนี่ยแหละ ตรงมาหน่อย ให้มันแบบพอลุ้นๆหน่อย นี่ เราก็เอาลงหวบเลย 2ดูสิมัน โอ้โห มันนั่นเกินอ่ะ เดี๋ยวนะ ค่าเฟรมมันขึ้นสูงเกิน โอเค ประมาณนี้ มาเดี๋ยวลองดูก่อน เร่งหน่อย ว่าเดี๋ยวค่าเฟียมันจะพุ่งสูงเกินเดี๋ยวมันจะเอาลงยาก โอเค โอเคโอเคโอเค ไม่ได้อะมันจะต้องช้อนกันเดี๋ยวนะเดี๋ยวลองดูอันนี้ก่อน ได้ไหมดีขึ้นไหม โอเคนี่ไม่โหดมากไม่โหดมาก อันนี้มันคืออะไร อ๋อเป็นวนย้อนอย่างนี้ พี่ว่ามันตามสเต็ปมันต้องตีลังกายังไงมันก็ต้องตีลังกาก่อนอะ เนี่ยตามสเต็ปอะยังไงมันก็ต้อง เนี่ยตาม step อะพี่ว่ายังไงมันก็ต้อง นะต้องตีลังกายังไงมันก็ต้องตีลังกา อ่ะลองดูสิอันนี้มันจะหลับได้ไหม ไปได้ไหม หน่อยสิ ลงมาปุ๊บ โอเคค่าเฟียไม่เยอะมากตีปุ๊บเหมือนจะติดแต่ไม่ติดลงเนี่ยแหละ โอ้ยสุดยอดสุดยอด แล้วก็ ถ้าอันเนี้ยบิดเลยอ่ะไม่ดีเพราะเดี๋ยวค่าเนี่ยความขึ้นไส้อ่ะมันจะสูง ฉะนั้นเรา ถ้าเราบิดล่ะบิดไม่พอ หมุนไม่ได้ ถ้าเราอันนี้ โอเคเดี๋ยวเราลองบิดอันนี้ดูแล้วเดี๋ยวพี่จะไป ทำแบบเป็น เกลียวไง เอ๊ะหรือว่าเราเอาตีกลับมันจะได้เข้านี่โอเค น่าสนใจน่าสนใจ เดี๋ยวเราลองแบบ เป็นวนกลับ โอ้โหแต่อันนี้ก็สูงเกิน นี่ได้ไหม ถ้าอันนี้ปุ๊บแล้วเราก็มุดข้างล่าง พี่ว่าน่าจะได้นะแต่มันมีอันโค้งสั้นกว่านี้ไหมเดี๋ยวดูกัน เนี่ยมันความค่าความขึ้นไส้มันจะแหน่ไม่เยอะมาก อันนี้ล่ะ เราเลี้ยวขวา เราลองบิดซ้ายดู ถ้าอันนี้ล่ะ เอาลงหน่อย โอเค ลองดูสิ ลงปุ๊บ โอเค ปึ๊บ โอเค ตีขวา ขวาเสร็จเราบิดซ้าย สวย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  โอเค ถ้าเราเอาลงอ่ะ ได้ไหม พี่ว่าไม่ต้องยังดีกว่า เพราะเดี๋ยวพี่จะทำเกลียวไง ทำบิดเกลียว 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 มีอันไหนน่าสนใจมั้ง คีเราขวาแล้วใช่ไหม เราขวาปุ๊บ อันนี้มันบิดขวา พี่ว่าบิดอันนี้น่าจะแจ่ม โอ้แต่มันสั้นอะ มันสั้นไปอะ อาหารแบบบิดโหดๆหน่อยดิ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ยัง เดี๋ยวเอาบิด เอ๊ะ เมื่อกี้บิดไหนนะ บิดอันนี้ อันนี้อะไร มันบิดซ้ายใช่ไหม อ๋อ ก็ว่า นี่ตรงก่อนแล้ว อันเนี้ยเราเริ่มบิด บิด อันนี้บิดขวา เราบิดซ้ายด้วย บิดอีกได้ไหมอ่ะ โอ้ มันให้บิดแค่เนี้ย <laughs> โอเค ไม่เป็นไร พอบิดปุ๊บแล้วเราก็ลงเลย ได้ไหม นั่นแหละ บิดนี่หน่อย โอ้ยนี่มันบิด เอ๊ะทำไมมันนั่นวะ เดี๋ยวนะ ตอนนี้ยัง ทำไมมันเป็นยังไง มันเอียงอ่ะ อันนี้มันเอียงเนาะ บิดมาป๊าบบิด เอ๊ะพี่ว่ามันน่าจะทำได้นะบิดสองรอบ อันนี้เดี๋ยวเราบิดสองรอบดูสิ ดูว่าเราจะทำตีหาตีโค้งลง โอเค หาตีโค้งลงด้วย โอเค แล้วก็แถมตีลังกาแถมตีลังกาอีกสักรอบหนึ่ง วงเล็กก็พอ นั่นแหละ โอเค ไหนลองดูซิ ฟืบนี่ม้วนปั๊บตีวงกลับมา โอเค แล้วก็ โอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ค่ามันขึ้นเยอะเกิน นะ เดี๋ยวพี่แก้นี่แป๊บหนึ่ง ตรงนี้มาแล้วมันบิดใช่ไหมโอเคตรงนี้ค่าโอเคละตีวง ปึ๊บ บิด ซ้าย โอเคตรงนี้หมุน โอเคอยู่ อันนี้มันบิดเยอะเกิน ตรงนี้มันบิดเยอะไปนิดนึง โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเราแก้นิดนึง แล้วเราก็เอาลงเลย ลงเลียดไปกับพื้นได้ไหม อ๋อโอเคโอเค ดูสิ ดีขึ้นไหม ขึ้นลงวาบ ตีลังการอบใหญ่ เลี้ยวซ้ายเอ้ยเลี้ยวขวาบิด ขึ้นโค้งซ้าย เกี่ยวหนึ่งรอบวาบ อ๋อโอเคโอเคโอเค มันวูบลงทีเดียวเกิน ไม่ได้ไม่ได้ เรานี่แหละ เราก็ตรงไปก่อน โอเคเดี๋ยวลองดูกัน เราใจเย็นๆเราค่อยๆทำไปเราดูค่าอันนี้ไปด้วย ฮึบ โอเคอันนี้ใช้ได้ใช้ได้ เราแถมอันนี้อันเล็กสักอันหนึ่งนะ สี ลองดูซิถ้ามันเป็นอย่างนี้ ขึ้นปุ๊บแล้วเดี๋ยวเราทำไม่ได้แล้วเราขยายนี้ โอเค โอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่ นี่เราพอจะมีอะไรเล่นตรงนี้สักนิดสักหน่อยไหม เฮ้ยน่าสนใจ โอเคโอเค ก็บิด ว่าเราบิดนอกดิ บิดข้างนอกแล้วมันวนได้หรือเปล่าเท่านั้นแหละเอ้ยได้อยู่ได้อยู่แถมให้อีกหน่อยนึง <laughs> แถมให้อีกหน่อยก่อนเข้า โอเคมาปุ๊บ บิด พุ่ม นี่ขึ้นนิดนึงโอเคลดลง ตีลังกา ปุ๊บ ต้องลองดู ว่าค่าเฉลี่ยจะโอเคไหม โอเค เดี๋ยวลองดูกัน ถ้าไม่โอเคตรงนี้เราก็ต้องตัดทิ้งไปเลย โอเค ลองเทสทดสอบ โอเค กา หักขวา วงใหญ่ เสร็จปุ๊บ ตีวนย้อนกลับ โอเค แล้วก็บิดเกลียวนิดนึง แล้วก็ลงมา สีค่าเป็นไง โอเคไหม โอเค 6.8 อันนี้ล่ะ อันนี้เราเท่าไหร่ 6.8 โอ้ ขึ้นกันมานิดนึง โอเค ไม่เป็นไร ถือว่าดี โอเค เดี๋ยวเรา เพิ่มเบรกตรงนี้หน่อย เหลือสัก ก็อันนี้เพิ่มเบรกนะ โอเค เครื่องเล่นโหดๆเอาไว้ตรงนี้ โอเค ได้อยู่ ค่า โอเค แล้วก็เดี๋ยวอันนี้เราปรับโทนหน่อย ขอปรับโทนหน่อยนะ อันนี้เอาเป็นเหลืองฟ้าแล้วกัน โอเค ล่าง ก็อันนี้โทนแดงใช่ไหม อ๋อ อันนี้คือเสา เสา ฟ้าเหลือง ให้มันตัดกับอันนี้หน่อย อ๋อ แต่นู้นมันเสา มันนู่นนี่ว่ะ เออเราเสา สีดำได้ไหม สีดำไม่สวย เอาฟ้าสว่างแล้วกัน โอเค ตัวรถอ๋อ ตัวรถเอา ถ้าโทนแดงหมดเลยล่ะ โอเคโอเค โอเคโอเค เดี๋ยวเราตัดทางนี้มาก่อน โอเค เดี๋ยวพี่ตัดทางนี้แป๊บหนึ่ง โอเคพี่ก็ตัดทางมาแล้วเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเรา ทำทางนี้ต่อ โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มอันนี้ โอเคไปสำหรับทางเข้านี้ ก็เดี๋ยว เสร็จอันนี้ปุ๊บเดี๋ยวพี่น่าจะปล่อยรัน แป๊บหนึ่งดูคนว่ามายังไงกันบ้าง โอเค ทางเข้า โอเคเข้านี้เลยแล้วก็มันก็จะแยกซ้ายขวา ตรงไหน โอเคเข้านี้ ออกนี้ โอเค มาตรงนี้ละ ก็ เดี๋ยวเราแต่งอันนี้นิดนึง เอา เดี๋ยว โอเค อันนี้เราก็ออกนี่เลย แล้วก็อันนี้เราก็วนนี้ โอเคขดตรงนี้นิดนึง ทำการเปิดโอเค ก็เดี๋ยวพี่จะรันแป๊บนึงนะเดี๋ยวดูผลยังไง ว่ามีคนมามากน้อยยังไงโอเคตัดเลยแป๊บนึง โอเคครับก็กลับมากันต่อเมื่อกี้ก็พี่ก็ไปอัปเดตอะไรนิดๆน้อยๆแล้วก็อัปเดตร้านค้าตรงนี้มานิดนึงให้มันอยู่ใกล้กับเครื่องเล่นเนี่ยเพราะว่าเนี่ยมันมีลูกค้าเราหลายคนนะเนี่ยพอออกจากตรงนี้มันก็จะหิวน้ำบางคนก็อยากเข้าห้องน้ำก็เลยทำให้มันอยู่ใกล้กับเครื่องเล่นนี้ไว้ แล้วก็พี่ก็ต่อทางตรงนี้มาคนนั้นจะได้เดินวนได้รอบพอดี โอเคแล้วก็ แล้วเราก็จะไม่ลืม ที่จะเข้าไปดูเครื่องเล่นอันนี้ โอเคเดี๋ยวเราอันนู้นก่อน โอเคเราดูอันนี้กันดูปฏิกิริยาเขากัน เล็งหน่อยโอเค เรามาดูกันว่าเขาจะ กรีดกราดกันขนาดไหน EP นี้เราก็ยังไม่ลืมคอนเซปต์ของเรา <laughs> โอเค โอเค โอ้เต็มขบวนพอดี โอ้ยขาดไปคนเดียวคนไทยไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาดูนี่นะรถไฟเหาะอันนี้เราจะเป็นยังไงกันบ้าง โอ้ยถึงยอดแล้วถึงยอดแล้วถึงยอดแล้วโอ้ว่าไงว่าไง โอ้ ตีลังกาหนึ่งรอบ โอ้ยโอเค ครับ เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวโอ้เลี้ยวแบบเอียงฉากตั้งฉากเลยนะ หมุนกลับ ก็วนหนึ่งรอบ โอเค โอ้ยแถมตีลังกาให้อีกหนึ่งรอบ ตีลังกาอีก แถมอีกสุดท้ายโอ้โห โอเค อ่ะเดี๋ยวเรามาดูแบบหัวขบวนบ้าง อันนี้แหละเดี๋ยวรอเปลี่ยนคนกันเร่งเวลาหน่อย โอเค รอคนออกก่อนโอเคเข้าโอ้ยเต็มลำมาดูแบบหัวเนี่ยแหละแถวหน้าเลย ไป โอ้ยขึ้นไปขึ้นไป เต็มตัว เต็มตัวโอ้ยเอา ตีลังกาหนึ่งรอบโอ้ยโคตรโหด โอ้ยวนวนโอ้ยไงเอียง90ด้วยโอ้โห เอาวนกลับ เอา วนหนึ่งที โอเค หันขวา ตีลังกาอีกหนึ่งรอบ โอเคโคตรสวย บิดซ้าย โอเคแล้วก็หยุด สุดยอด สวยงามจัดเลยอ่ะโอเคครับผมตอนนี้เราก็ได้เพิ่มเครื่องเล่นมาอีกหนึ่งชิ้นละเรียกได้ว่าดีกรีความโหดพอๆกับ EP ที่แล้วเลย โอเคแล้วก็ เดี๋ยวคลิปนี้ก็น่าจะจบลงเพียงเท่านี้นะครับไงก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้แล้วก็ อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้พี่ด้วยนะครับพี่ก้อง kingkong ruammeme สำหรับวันนี้ ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ